มาแล้วครับตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับมาวิเคราะห์กันที่เกมการแข่งขันฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบรองชนะเลิศครับในคู่ของอาร์เซนอลพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสองทีมนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยพิชิตแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เลยนะครับแต่ว่าผู้ชนะของคู่นี้เองจะได้เข้าไปชิงในครั้งสำคัญนะครับทางอาร์เซนอลเองได้เฝ้ารังเป็นเกมแรกก่อนครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เองพวกเขาเพิ่งเขี่ยทางเรอัลมาดริดตกรอบมาด้วยสกอร์รวม ห้า ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับฟอร์มในยุโรปเองที่สนามเอมิเรตสเตเดียมของพวกเขานั้นถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับฟอร์มไร้พ่ายมา สิบเอ็ด นัดหลังสุดเลยทีเดียวด้วยสถิติชนะ เก้า และเสมอ สอง Head to Head เวลาเจอกับเปแอสเชเองก็ถือว่าไม่เป็นรองเลยนะครับไร้พ่ายมาตลอด ห้า นัดที่พบกันครับด้วยสถิติชนะ สอง เสมอ สาม รวมถึงที่เคยเอาชนะมาก่อนหน้านี้ในรอบแบ่งกลุ่มของซีซั่นนี้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับฝั่งของเปแอสเชเองผลงานเยือนแดนผู้ดีเองถึงจะแพ้ ห้า จาก หก เกมเยือนหลังสุดแม้ว่าจะโค่นทางแอสตันวิลล่ากับทางลิเวอร์พูลมาได้รอบก่อนหน้านี้แต่ สี่ ครั้งหลังสุดในการเล่นรอบรองชนะเลิศพวกเขานั้นแพ้ทั้งหมดนะครับ มาดูกันที่ความพร้อมกันบ้างครับของทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับทางมิเคลอาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนเนี่ยสภาพทีมวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางริคาโดคาราฟิออรี่จอร์จินโยกาเบรียลเคซุสกาเบรียลมากาเยสไคฮาแวร์ดและทาเคโรโทมิยาสึนะครับที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บครับโดยทีมไอปืนใหญ่เองวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับประตูเป็นดาบิดรายาครับกองหลังมียูเรนทิมเบอร์วิลเลียมซาลิบายาคุบคิวิออและไมลูอิสเกลลี่นะครับด้านกลางเอ็มเป็นเดคันไรท์มิเคลมาริโนและมาตินโอเดกาดครับส่วนสามตัวรุกนั้นจะเป็นบุคโยซาก้าเรโดทอสซากับทางกาเบรียลมาติเนลลี่ครับ มาดูกันที่ความพร้อมครับของทางอาคันตุกะอย่างเปเชกันบ้างนะครับลุยส์เอริเกเทรนเนอร์ชาวสเปนิชเองวันนี้สภาพทีมถือว่าพร้อมรบอย่างมากนะครับหลังจากที่ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามารบกวนการวางแท็กติกครับโดยทีมอัศวินเมืองหลวงเองวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับประตูเป็นจารุจิดอนนารุมมาครับกองหลังมีอัชราฟ ฮาคิมมี่ มาควินยอส วิลเลียมปาโช และนูโนเมนเดสนะครับแดนกลางเองจะเป็นฟาเบียนรูอิส วิตินยา และชูอัลเนเวสส่วนสามตัวรุกนั้นจะเป็นเดเซียโดเอ อุสมันเดเบเล่ และก็ทางคาวิชา คาวารัสเกเลียครับ คู่นี้ครับด้วยสมการทางคณิตศาสตร์เองครับทางเจ้าถิ่นเนี่ยเหนือกว่าอย่างชัดแจ๋วเลยนะครับเกมในบ้านเนี่ยถือว่าเป็นจุดแข็งของไอ้ปืนใหญ่แถมประวัติของทีมเยือนเองก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการมาเล่นที่อังกฤษรวมไปถึงการเป็นโรคภูมิแพ้รอบรองชนะเลิศนะครับนัดนี้เนี่ยต่างจากรอบที่ผ่านมานะครับที่ทีมเยือนเนี่ยมักจะเป็นฝ่ายได้เล่นในบ้านก่อนครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเจ้าถิ่นเองปัญหาหลักของพวกเขาอยู่ที่เกมรับที่ไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับเห็นแบบนี้แล้วอาจจะต้องขอกัดฟันเชียร์ทางปารีสไม่ซีดแน่นอนครับคิดว่าวันนี้ทีมเยือนมา full team แบบขนาดนี้เนี่ยน่าจะบุกมายันเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะครับหรือว่าอาจจะดีจนถึงขั้นเบียดชนะนะครับสกอร์น่าจะจบที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ